Work on yourself, not on your job เป็นคำพูดของจิมโรนนะคะ จิมโรนนี่ก็เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจแบบระดับกูรู เป็น legend เป็นตำนานไปแล้วนะคะ เหมือนเวลาที่คนทุกวันนี้เราทำงานกัน คนส่วนมากบ่นมาก หนัก เหนื่อย เบื่อ work hard เหนื่อย ไม่รู้จะทำไปทำไมอะไรเงี้ยนะคะ อยากจะให้แรงบันดาลใจแล้วก็แง่คิดมุมมองให้กับคนที่ทำงานหนักๆ เราควรจะคิดว่างานที่เราทำเนี่ยไม่ใช่ทำงานให้หนัก แต่ว่าในทุกๆการทำงานมันทำงานเพื่อตัวคุณเอง เพื่อที่คุณจะได้พัฒนา เขาพูดว่าถ้าคุณทุกวันนี้ทำงานหนัก โดยที่ไม่มีวัตถุประสงค์ ไม่มีเป้าหมายระยะยาว ไม่มีไม่มีแนวทางเป็นของตัวเอง ทุกวันนี้ที่ทำงานคือทำตามสั่ง คุณก็ไม่ต่างอะไรจากทาสที่คนให้เงินแล้วคุณก็ตกเป็นทาสเขา เพราะคุณก็แค่ทำงานไปวันๆ คุณก็บ่นสิคะ เงินเดือนได้เดือนต่อเดือนเท่านั้น เราก็แค่หาเงินมากินมาใช้ต่อเดือนเท่านั้นเอง คุณไม่เห็นความแตกต่างและมองไม่เห็นไกลว่าสิ่งที่คุณทำมันมีประโยชน์อะไร ทุกวันนี้ที่เราทำเราได้อะไร เราเรียนรู้อะไร เราไม่ connection อะไร เราจะทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร มันส่งเสริมเป้าหมายเราในระยะยาวหรือเปล่า เรามีความฝันอะไรที่ไกลกว่านี้ไหม และทุกวันนี้ที่เราทำเนี่ย เราทำเพื่อต่อยอดความฝันของเราค่ะ เวลาที่เราคิดว่าเรามีเป้าหมายในชีวิต ทุกอย่างที่เราทำคือกำไรหมดเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่มีเป้าหมาย ไม่มีวัตถุประสงค์ ไม่มีความฝัน ไม่มีความหวัง ทุกวันนี้ที่เราทำมันก็คืองานที่หนัก หนักอย่างเดียวที่ไม่ได้ให้อะไรเหลือไว้เลย เพราะฉะนั้นวิธีคิดแบบนี้ก็คือ work on yourself, not on your job แปลว่าทำงานเพื่อตัวคุณเอง ไม่ใช่ทำงานให้งานของคุณค่ะ